สวัสดีครับผมพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม คลิปใส่เบ็ดป้อมเฮา ไม้นี่บ่ได้มาโดนโอ้น้ำ น้ำหายไปอย่างหลายครับ ตื้นๆนึงได้ครับนี่ แต่ว่าบางหันเห็นปลาบ่อนอยู่ ว่าท่านได้มีคนลงวานแห ลุยกันเลย ขี้กระเดียนมื้อนี้บ่ได้ขุดครับพ่อขุดให้ เสียบเหยื่อเขาก็เสียบคือเก่า เป็นแต่มีปลาไหลแท้เนาะ หมายเที่ยวได้ปลาไหลหลายๆตัวแล้วครับไม่ได้มาโดนหรอก ถิ่มลงไป ไม้น้อยๆครับผมน้ำน้อยๆถ้าเบิ่งว่า มีหยังบ่ แหมตัวนี้ขึ้นยาวแต่ขี้กระเดียน ใส่จักสามหลัง เบ็ดกับไปเฮ็ดมาใหม่ล่ะครับ เปลี่ยนดวงเบ็ด หลายหลังอยู่ ติดตามกันมั่งครับ คือบ่ วันนี้มาโดนเหรอ ใส่ง่ายๆพี่เหรอพี่น้อง ป้อม ขี้เดียนมีตัวใหญ่ครับพอกลมาให้ ปลาบ่อน ลุย โอ้เบ็ด เบ็ดบ่มีเงียง ของสามหลังครับว่าหัน เมืองบ่ดี แต่ก็ติดใส่ให้เก่าแหละครับ อันนี้เบ็ดใหม่ นี่ครับเบ็ดบ่มีเงียงอีกแล้ว มึงบ่ดีครับ เปลี่ยนไปเป็นสิบเลยเด้ หลังนี้บ่เห็น แกะเมืองแล้ว ถือยากครับเบ็ดบ่มีเงียง ใส่ไว้หลังสุดท้าย อืม อืมสีเดียนเรือบักหลาย ล่างถิ่มคือเก่าแล้วครับผม ปลากิน ยี่สิบกว่า คือเก่าแล้วครับเบ็ดเฮา บ่มีเงียงอยู่สามสี่หลังครับ หลังซื้อพุ่นเดี๋ยวสิได้เก็บ เรียกออกอยู่ตอนมายาม แถวๆนี้แหละ เรียงกันเลยสามสี่หลัง ติดตามกันเบิ่งครับผม คือบอกพี่น้อง หมายนี่ไม่ได้มาโดนละ น้อยๆครับ บริเวณนี้แค่นี้ บ่ถึงห้าสิบเมตร ใส่ ใกล้ๆ แต่ก็ทะลุนมั้งครับผม อื่นเสาเจอกัน พุ่นหมองหนึ่ง หมายงามอยู่เลยครับพุ่น เดี๋ยวคลิปต่อไป เคยมาใส่หรอปลาเข็งตัวงามอยู่เลยครับได้หลาย ใส่เที่ยวหนึ่ง นี่ไม้นี่ ถ้าจังใดมื้ออื่นเดี๋ยว <coughs> ใส่ต่อครับไม้นี่ ก็ติดตามไปเด้อครับพี่น้องผู้ใดว่าท่านติดตาม เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง ตีห้าครึ่งครับ มาท่านหกโมงครับออกมา ไป ไปลุ้นน้ำกันครับ เบ็ดโฟมเบ็ดป้อม ที่ได้อีหยังบ่ครับอันนี้ อ่ะช่วงนี้กลับมาใส่เบ็ดอีกแล้ว อยู่คือเก่าอยู่ ไม่หลังเรียก ถึกลากเข้าไปแน่น นี่ครับ บ่ถือ ลากไปซื่อๆ น้ำน้อยๆ โอ้เลิกตัวนี้ โอ้ วางเปล่า วางเปล่า ปลาน้อยหรือเงี้ยบ่ครับ พูดนะปลาบ่อนอยู่พุ่น อืมโอ้โห โอ้โหปลาไหลใหญ่ครับผม ปืด พูดนะ ไม่พี่น้องครับ ของแท้มาแล้วครับผม เบ็ดบ่จมโอ้โห บักใหญ่ น้ำมันตื้นครับเบ็ดเลยบ่จมครับเบิ่ง เบิ่งใส่เลยแบ่ง ไม่ ตายใหม่ๆเลยตัวนี้ โอ้โห <laughs> สุดยอดตัวนี้ ตัวงามคัก ใหม่ๆเลยครับพี่น้อง ของแท้ว่าละตัว หมายนี่ โอ้โห ตัวสวย ฮ่าฮ่า หนึ่งแต้ม แจ๋ว นักอึ้งตึงครับ โอ้ตัวงามเลยปลาไหลไหม ไปมึงนะมึงน้ำกันไปเรื่อยๆครับผม โฟมหลังนี้ก็ไปไกลแต่ อ่ะหลังนี้แปลกๆ โฟมเป็นสันๆครับ โฟมเป็นสันๆ บ่ถือ ตัวเดียวก็คุ้มแล้วล่ะพี่น้อง ไง ตัวงามปลาไหล อ่ะเดี๋ยวถือไข่มาอีกครับ อืมอย่างนี้ถือยังครับผม โอ้ยบ่ถือ ดึงลงบักอย่างคัก ปลาน้อยหลาย อยู่นี่ ปลาคอน้อยปลาเข็งน้อย เล่นเหยื่อครับ บ่ถือ ชึบ อืม ถือแต่หญ้า โอ้ย ตัวเดียวล่ะครับคือ พี่น้อง โอ้เบ็ดหลังสุดท้ายจมครับผม ผมหลังบุมี่เยียงอีกแล้ว เบิ่งพุ่นนะ โอ้ย มาจมมาจมหลังบ่มีเงียงครับ สิอยู่อยู่ติแบบนี้ วานนี่ก็หลังสุดท้ายคือกัน ไป ขอให้อยู่ ถ้าฟุก ถ้าฟุกก็ที่ได้ เออ บ่อยู่ครับผม อืม เบ็ดบ่มีเงียงครับ โอ้ยมาจมหลังนี่ หลังดีๆว่าเถอะ ไป หนึ่งแต้มมาตรฐาน เฮาคือเก่าล่ะครับผม บรรยากาศ อีสานบ้านเฮา ยามเช้าๆครับฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว ครึ้มซุมื้อ ฝนบ่ตกครับ เดี๋ยวบักใหญ่ตัวหนึ่งก็พอใจแล้วล่ะ <coughs> มา เบิ่งผลงานเท่าพี่น้อง เอาแนวห้องกัน ห้องหน้าตะแคงรถ ถือตะแคงรถโอ้ตัวงามเลยพี่น้องครับมึง หมดใหญ่เลยครับผมตัวเดียวคุ้มครับ ปลาไหลใหญ่ บ่น้อยเด้อครับผมนี่ เบิ่งในเปียง ตายไม่ไหมหรอพี่น้องครับนี่เพิ่งตาย นาที น้ำมันตื้น ตายมือเศร้านี่ละนี่ บ่ถึงชั่วโมงหรอกนี่อ่อนๆเลยนี่ สีสันงามแทบอะไรตัวนี้ ตัวงามตัวงาม บอกเลยพี่น้องครับ ตัวงามครับ ถือว่าได้การ ปลาไหลตัวงามตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วล่ะ หาเอาบ่หลายเอาพออยู่พอกินนี่แหละพี่น้อง ช่วงนี้เฮ็ดหยังกะ ลำบาก หาหยังกะบ่ได้ ก็สิได้พอใส่เบ็ดนี่ล่ะให้พี่น้องได้เบิ่ง จังได๋ก็ฝากพี่น้องกดติดตามนำเด้อช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติหาอยู่หากินจังซี่ล่ะพี่น้องครับผม ช่วงนี้ก็กลับมาใส่เบ็ดอีกแล้ว เห็ดออกก็สิไปหาเห็ดให้เบิ่งอยู่ครับ ถ้ามันออก มันบ่ออกครับช่วงนี้บ้านผม แถวอื่นออกอยู่ บ้านผมออกซ่าครับ บ่ทันได้กินเห็ดอยู่ปีนี้ อีกจักเดือนกว่าๆก็สิได้ใส่เบ็ดกบล่ะ กำลังเป็นหวกครับอยู่บ้านผมตอนนี้หวกหลาย ช่วงเดือน ตุลาก็สิได้ใส่แงบยาวๆล่ะจนฮอดปีใหม่พุ่นล่ะพี่น้องครับกบหลายแท้ละทางผมปีนี้ น้ำมาเร็วกบสิโตใหญ่อยู่ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปกับปลาไหลใหญ่ตัวนี้แหละพี่น้องครับ ตัวเดียวคุ้ม เอ้ย จักปอมจักผัดละครับผมเนี่ย ตัวงามๆอ่อนๆเลย แจ๋ว สีสันสวยงาม